สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าทุกท่าน วันนี้ผมพามาดูตู้ลำโพงออเดอร์ 6 ขนาด 18 นิ้ว โดยใช้ไม้อัดขนาด 20 มิล นะครับ ส่วนใครจะใช้ไม้อัด เป็นไม้อัดเกรด A ไม้อัดตาภูเขาไม้อัด MDF ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่งบประมาณของทุกคนนะครับ โดยออเดอร์ 6 เนี่ยมันจะให้น้ำเสียงอยู่ประมาณว่านุ่มลึก กระชับ มีความกระแทกนิดหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับงานคาราโอเกะ งานในอาคารงานสัมมนางานปาร์ตี้เล็กๆนะครับ ส่วนงานนอกอาคารนั้นก็ ไม่ค่อยจะเหมาะในปัจจุบันไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะครับ ส่วนถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าเสียงมันเป็นยังไงก็ลองเข้าไปใน YouTube ของช่างนุ DIY ดูนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์จากแกนะ แต่แกโดดเด่นในเรื่องของตู้นี้จริงๆ แล้วก็แกขายไม่แพงด้วย ใบหนึ่งก็ประมาณ 2,900 3,000 นะครับ 18 นิ้ว ตู้เปล่า นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะลองตี ฟังเองนะครับ ไม่อยากซื้อนะครับ ผมก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดข้างล่าง ก็ลองไปโหลดกันนะครับ ผมมีแบบให้ดาวน์โหลดข้างล่างก็ลองไปโหลดกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น detail ภายนอกก็จะบอกรายละเอียดนะครับ กว้าง 54 ลึก 80 สูง 76 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน detail ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะบอกว่าไม้กว้างเท่าไหร่ มีไม้อะไรประกอบไปด้วย ดูง่ายๆครับ ดูไม่ยาก จะมีแบบตัดไม้ให้ด้วยนะครับ ใครที่ดูแบบตัดไม้ไม่ออก ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับ ผมจะตอบให้นะครับ โอเค ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่เราเจอกัน ก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไป นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะจบลงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาเจอกันในตู้ลำโพงสูตรอะไรเนี่ย ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ